สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะมานำเสนอ เคล็ดลับเกี่ยวกับการดูแลทุเรียนในช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าแล้ง แล้วก็ยาวไปถึงหน้าแล้ง ซึ่งปัญหานี้ คาดว่ามันก็เกิดขึ้นกับ ผู้ที่ปลูกทุเรียน โดยเฉพาะที่เป็นมือใหม่ แล้วก็เป็นปัญหาที่ใหญ่ที่หนักพอสมควร นั่นก็คือการถูกเพลี้ยเข้ารบกวน คือมันจะเข้ามาดูดกิน น้ำเลี้ยง ดูดกินยอดอ่อนใบอ่อนทำให้ใบหงิกใบงอซีด แล้วก็ต้นทุเรียนจะงักการเจริญเติบโต แล้วก็ทำให้การแตกยอดแตกอะไรนั้นมันไม่ดี เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าผมมีเคล็ดลับหรือว่ามีเทคนิควิธีอย่างไร อันนี้ถือว่าเป็นเคสหน้างานที่ผมจะใช้ในการอธิบายประกอบ คือช่วงที่ทุเรียน กำลังแตกยอดอ่อนนี่แหละเป็นช่วงที่ เพลี้ยมันจะเข้ามา ระบาด เรียกว่ามันจะเข้ามาเกาะมาดูดกินน้ำเลี้ยงจากยอดอ่อน แล้วก็ใบอ่อนของต้นทุเรียน และในช่วง หน้าแล้ง ที่มีอากาศร้อนจัด ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เพลี้ยจะระบาดหนัก ในช่วงหน้าอื่นก็จะมีบ้างเล็กน้อยประปราย ซึ่งเพลี้ยที่ จะเข้ามาสร้างความเสียหายให้แก่ทุเรียนของเรานั้นก็ มันจะมีอยู่ใหญ่ๆคือสองชนิด อันนี้กล่าวถึงเฉพาะที่มันมาดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบของทุเรียนนะครับ ชนิดที่หนึ่งก็คือเพลี้ยไก่แจ้ ไอตัวนี้ลักษณะของตัวอ่อนมันจะ เป็นตัวสีขาวๆแล้วก็มีขน มีหางมองดูเหมือนกับไก่ จึงเรียกว่าเพลี้ยไก่แจ้ มันจะระบาดโดย ตัวตูเต็มวัยของมันนี้จะบิน บินเข้ามา เกาะที่ ยอดทุเรียน เนื่องจากว่ามันก็จะมีการแสวงหาอาหาร และในช่วงหน้าแล้งนั้น ทุเรียนก็จะมีการคายน้ำในช่วงกลางวันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเนื่องจากว่าอากาศมันร้อน และเนื่องด้วยว่าสภาพอากาศแห้งแล้ง น้ำที่ทุเรียนมันคายออกมา มันจึง นำพาเอา เอาน้ำตาล เอาอะไรที่อยู่ใน ในลำต้นที่มันสังเคราะห์หามาได้นี้ ซึมออกมาด้วย ก็ทำให้ เป็นตัวล่อให้เพลี้ย หรือแม้กระทั่งพวกมดพวกหนอนอะไรต่างๆ นี้มันเข้ามาดูดกิน ทีนี้เมื่อมันมาดูดกิน ไม่พอแค่นั้นก็จะมีการวางไข่ไว้ ก็จะวางไข่ เจาะเข้าไปในใบของทุเรียนนี่แหละ มันจะมองดูเป็นจุดสีเหลืองๆเป็นหย่อมๆอยู่ และเมื่อ ตัวอ่อนมันฟักออกมา ทีนี้ก็จะเกาะดูดกินน้ำเลี้ยงในใบทุเรียน ก็จะทำให้ ใบของทุเรียนยอดของทุเรียนนี้มันมันหยิก เหลืองซีด แล้วก็ การเจริญเติบโตนี้มันจะชะงักสุดท้ายมันก็จะแห้งแล้วมันก็จะร่วงหล่นตัวต่อมาก็จะเป็น เพลี้ยจั๊กจั่น ไอ้ตัวนี้ มันก็ <laughs> มีลักษณะเหมือนกับจักจั่นเพียงแต่ว่ามันตัวเล็กๆมันจะมีปีกสีเขียวๆอ่อนๆแล้วก็มีลาย หากเคยเห็นจักจั่นก็จะจะนึกออกเพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะเล็กมาก ทีนี้เมื่อเมื่อเพลี้ยจักจั่นมันเข้ามาดูดกินน้ำเลี้ยง ลักษณะใบ ใบมันมันจะใบมันจะไหม้ ใบของทุเรียนยอดของทุเรียนมันจะไหม้แล้วก็ ยอดที่แตกขึ้นมาใหม่นี้มันก็จะเราจะมองดูคล้ายๆกับก้านธูป แล้วพวกใบที่ยอดอ่อนที่ถูกเพลี้ยจักจั่นดูดกินนี้มันก็จะไหม้แล้วมันก็จะร่วง ทีนี้มันก็จะ แลดูเหมือนที่เขาเขาเรียกว่า ทุเรียนเป็นก้านธูปอะไรประมาณนั้นอันนี้คือจะถูกเพลี้ยจักจั่นเข้ามาทำลาย ครับก็ตามที่ได้กล่าวมาเนาะว่า ในช่วงหน้าแล้งนั้นก็คือ อากาศมันร้อนจัด แล้วก็ ใบทุเรียนยอดทุเรียนมีการคายน้ำมีการนำพาน้ำตาล ออกมาด้วย เรียกว่ามันเป็นความหวานก็เป็นตัวล่อให้เพลี้ยให้แมลงหรือว่าให้อะไรต่างๆเข้าเข้ามาดูดกิน นี่อ้อมีอีกอย่างหนึ่งที่จะเสริมคืออย่างกรณีเพลี้ยไก่แจ้ที่มาดูดกินน้ำเลี้ยงนี้มันนอกจากมันกินแล้วมันก็ยังจะมีการขับถ่ายด้วย ก็จะมีการขับถ่ายของเสีย ไว้ตามใบของทุเรียน ทีนี้ตัวนั้นมันก็จะเป็นแหล่งเพาะของเชื้อราด้วยเรียกว่า เป็นอาหารของเชื้อราอีกทีหนึ่งทีนี้เชื้อราก็จะเข้ามา หรือว่าโดนรุม <laughs> สองสองเด้ง ที่ได้กล่าวมานั้นก็ถือว่าเป็นเกร็ดความรู้เบื้องต้นที่เอามาบอกเอามาแนะนำให้กับ พี่น้องที่ได้เข้ามารับชมคลิปได้ทราบ เบื้องต้นก่อนว่า มันเป็นไปเป็นมาอย่างไร ทีนี้มาว่ากันในเรื่องของวิธีในการแก้ วิธีในการ ดูแล ซึ่ง ตรงนี้ ผมไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะใช้เทคนิควิธีในการแก้ปัญหาตรงนี้คือเรียกว่าการอาบน้ำให้ต้นทุเรียน คือก็จะมีการเอาน้ำมาฉีด เอามาฉีดเพื่อทำการล้างเอา เอาน้ำเลี้ยงที่มีน้ำตาลมีความหวานอะไรต่างๆนี้ ให้มันออกไป ทีนี้พอเราเราล้างเอาความหวานเอาน้ำตาลอะไรมันออกไป เพลี้ยหรือมดมันก็จะไม่มีอาหารเมื่อมันไม่มีอาหารมันก็จะไม่ ไม่เข้ามาอยู่มาดูดกิน หรือหากว่ามันจะมีบ้างมันก็มีเล็กๆน้อยๆซึ่งตรงนั้นมันก็สามารถที่จะ แก้ได้โดยการ มันก็จะมีรอบของการฉีดพ่นพวก น้ำส้มควันไม้พวกอะไรต่างๆอยู่มันก็สามารถที่จะแก้ไขแล้วก็ดูแลทำให้ปัญหานี้ลุล่วงไป เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ผมอาบน้ำให้ต้นทุเรียนอย่างไร ง่ายๆครับ เราก็เอาน้ำมาฉีดล้าง คือในการให้น้ำต้นทุเรียนนั้นนอกจากว่าเราจะมีระบบให้น้ำตามปกติ อันนั้นก็เราก็ให้ไปตามปกติ แต่ว่าในการล้างหรือว่าอาบน้ำให้ต้นทุเรียนนี้ อ่า ในช่วงหน้าแล้งนี้ ที่ผมเคยทำมาผมก็จะล้างอยู่ สักประมาณ คือโดยปกติแล้วผมจะให้น้ำต้นทุเรียน สามวันต่อหนึ่งครั้ง ทีนี้ผมก็จะในช่วงที่ผมให้น้ำอย่างสมมติว่าผมให้น้ำวันนี้ พรุ่งนี้ผมก็จะมาทำการฉีดน้ำล้าง หากเป็นไปได้ก็ ล้างล้างบ่อยยิ่งดีนะครับ แต่ว่า หากเราไม่ค่อยมีเวลาก็ขอสัก ช่วงที่ที่มันแตกยอดอ่อนเนี้ย สักประมาณสี่ห้าวัน ก็ล้างทีหนึ่ง อันนี้มันก็จะช่วยได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เป็นวิธีง่ายๆแต่ว่าได้ผลดีมากนะครับ ก็เอาไปทดลองทำดูนะครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ที่สำคัญผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่องวิถีชาวบ้านก็ ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเนาะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะได้เอามานำเสนอในคราวต่อไป คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ